สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือ 5 ประเทศเผชิญวิกฤตเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูงเงินด้อยค่า ประเทศไทยมีความเสี่ยงแค่ไหนนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันวันพุธที่ 14 ตุลานะครับเหตุผลที่ผมนำหัวข้อนี้มาพูดถึงเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าประเทศที่กำลังพัฒนานะครับเริ่มเกิดวิกฤตหนี้สินเนื่องจากว่าโควิดนี่แหละมันก็ทำให้เศรษฐกิจดาวเสร็จแล้วก็ประเทศเหล่านี้ก็เริ่ม เรียกง่ายๆว่าไม่ไหวแล้วล่ะแม้ถึงว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือจาก IMF ไปแล้วแต่ก็ยังไม่รอดนะครับตอนนี้ก็เริ่มถูกยึดทรัพย์ จากเจ้าหนี้ <laughs> เป็นกุศโลบายของโลกทุนนิยมนะก็ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะชำระหนี้ไม่ไหวก็ทรัพย์สินในประเทศก็ถูกสูญเสียให้เอกชนบ้างสูญเสียให้ประเทศอื่นนะครับหรือว่าเอกชนของประเทศอื่นที่เอาเงินให้ประเทศนี้กู้นะครับก็สูญเสียไป คราวนี้ เราก็เลยต้องมาศึกษาดูและไอ้การที่ประเทศมันเกิดความเสี่ยงเนี่ยเอาจริงๆเลยประเทศไทยเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนและสาเหตุ ที่ทำให้เกิด วิกฤตแบบนี้เงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูงเงินด้อยค่าเนี่ยคืออะไรนะครับเราจะได้มาศึกษาเรียนรู้ไว้แล้วว่าถ้าเกิดจำเป็นแล้วเกิดวันหนึ่งเกิดขึ้นกับประเทศไทยจริงๆเนี่ยเราจะป้องกันตัวยังไงและไอเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อ asset allocation จริงๆเนื้อหาวันพุธที่ผมตั้งใจจะพูดถึงก็พูดถึงเรื่องพวก asset allocation ถูกไหม fund flow and asset allocation เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ลงทุนแค่ตลาดหุ้นหรอกเราไม่ได้ลงทุนแค่ทองคำหรอกจริงๆเราไม่ได้ลงทุนแค่กองทุนต่างประเทศหรอกจริงๆเราลงทุนในสินทรัพย์ทุกประเภทนั่นแหละนะครับขอเพียงแค่ว่ามันมีโอกาสอำนวยน่าเชื่อถือสะดวกนะครับในความที่เราเป็นประเทศไทยเนี่ย เราลงทุนอะไรได้บ้างนะที่มันสะดวกเราก็จัดการให้หมดแหละกระจายความเสี่ยงนะครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าตอนแรกผมว่าผมจะเปิดชีตแต่ว่ามันอาจจะเล็กไปนิดนึงไปดูเว็บเลยแล้วกันนะจริงๆแหล่งที่มาเนี่ยนะครับมาจาก tradingeconomic.com นะครับเว็บไซต์เนี่ยก็จะรวบรวมตัวเลขเศรษฐกิจอัปเดตของทุกประเทศทั่วโลกไม่ทุกประเทศทั่วโลกหรอกก็นะครับก็ประเทศสำคัญสำคัญของโลกเนี่ยหลักร้อยนี่แหละนะ รวบรวมไว้นะครับคราวนี้เราก็จะได้สะดวกสบายในการดู ซึ่งถ้าจากการจัดอันดับเว็บไซต์ Trading Economic นะครับประเทศที่เงินเฟ้อสูงที่สุดเลยตอนนี้ก็คือเวเนซุเอลานะ 2,358% โดยประมาณนะครับดอกเบี้ยเนี่ย 38% สังเกตว่าใครที่ฝากเงินเวเนซุเอลาเนี่ยเจ๊งแน่นอนเพราะว่า เงินเฟ้อเนี่ยนะครับมากกว่าดอกเบี้ยจ่ายอีกไม่รอดหรอกถูกไหมต่อมาครับอาร์เจนตินาครับก็คือเงินเฟ้อ 39% ครับดอกเบี้ย 38% บางคนดูโหประเทศนี้ให้เงินให้ดอกเบี้ยสูงมากเลยแต่จริงๆเงินเฟ้อยังมากกว่าดอกเบี้ยแสดงว่าเราไปฝากเนี่ยไม่คุ้มถูกไหม อันต่อมาครับอิหร่านครับอันนี้ดูแล้วหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ย34ดอกเบี้ย18เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแก้เงินเฟ้อไม่ได้นะเพราะว่า ดอกเบี้ยมันน้อยกว่านะครับ ต่อมาครับไนจีเรียครับ เงินเฟ้อ 13% ครับดอกเบี้ยจ่าย11ก็ยังไม่เพียงพอนะ ตุรกีครับก็คือเงินเฟ้อ 11.75 นะครับดอกเบี้ยมา 10.25 ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี นะ ยังไม่เพียงพออยู่ดีอ่ะคราวนี้เราไปดูว่า5ประเทศที่เขาเงินเฟ้อสูงเนี่ยนะครับแล้วก็ จริงๆดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงแต่เราจะบอกว่าประเทศเหล่านี้ด้อยค่าด้วยแล้วเหล่าประเทศอย่างนี้เกิดผลอะไรขึ้นกับ5ประเทศนี้ก่อนเล่าให้ฟังก่อนจริงๆแล้วถ้าเกิด5ประเทศเหล่านี้นะครับ ถ้าเขามีความจำเป็นต้องซื้อสินค้าในการดำเนินชีวิตขั้นพื้นฐานเนี่ยเช่นปัจจัย4หรือปัจจัย5เนี่ยนะครับจากต่างประเทศ คนเหล่านี้จะลำบากเลยครับเพราะว่าเงินประเทศตัวเองด้อยค่างั้นเวลาเขาสมมตินะครับว่าเขาซื้อข้าวกินไม่ได้ประเทศเขาปลูกข้าวไม่ได้สมมติเขากินข้าวเขาต้องมาซื้อข้าวจากประเทศไทยโอ้โหเงินบาทไทยแข็งค่านะ แล้วไม่ต้องพูดถึงว่าเวเนซุเอลาเนี่ยเขาต้องใช้เงินเยอะแค่ไหนอะเพื่อที่จะมาซื้อข้าว ของประเทศไทยกินสมมติอย่างเงี้ย นึกออกไหมเขาก็ต้องกลายเป็นว่าเขาต้องซื้อข้าวแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเงินเขาด้อยค่าลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เป็นปัญหาค่อนข้างมากแล้วเราดูประชากรนะเวเนซุเอลาเนี่ยมีประชากร32ล้านคนถูกไหม อาร์เจนตินาเนี่ย44ล้านอิหร่านเนี่ย82ล้านแต่ ไนจีเรียเนี่ย200ล้านคนนะ ตอนนี้คนตกงานไปแล้ว 27% นะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหหนักเลยทีเดียวนะตุรกีเนี่ยอีก83ล้านจะบอกว่าจะมีคนเดือดร้อนน่ะที่อยู่ในประเทศนั้นน่ะค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับเห็นไหม แล้ว ประเด็นก็คือว่าเราไม่รู้ว่ามันจะลุกลามขยายตัวไหม ถ้าเกิดว่ามันลุกลามขยายตัวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดตามอีกทีหนึ่ง ไว้ครั้งต่อไปนะค่อยๆมาอัปเดตแต่ว่าตอนนี้เราไปที่หัวข้อกันว่าเฮ้ยแล้วสาเหตุที่ทำให้ประเทศเหล่านี้นะครับเกิดปัญหาล่ะ มีอะไรบ้างไล่เลย step แรกนะครับ ก็คือประเทศเหล่านี้ค้าขายแล้วขาดดุลบัญชีเดินสะพัดหรือเอาง่ายๆสมมติเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเวลาเราค้าขายเวลาเราพูดถึง GDP เนี่ย เราก็จะพูดถึงคล้ายๆรายได้เข้าประเทศแหละแต่จริงๆแล้วหักต้นทุนเนี่ยไม่รู้มีกำไรหรือเปล่า นึกออกไหมเพราะงั้นอย่างแรกเลยเนี่ยประเทศเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็คือเขาค้าขายแหละแต่เขาอาจจะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างถ้าเราดูเนี่ย GDP ของอย่างตุรกีเนี่ยโอ้เห็นไหมมันก็มีนะ ไม่ใช่ว่าค้าขายไม่ได้ แต่ค้าขายได้แต่อันนี้คือให้ดูนะครับตัวเลขเขาเนี่ยเขาขาดดุลบัญชีเดินสะพัดก็เหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนเราขายของได้แต่จริงๆเราขาดทุนอะ เรามีรายได้แต่เรามีรายจ่ายมากกว่ารายได้เราก็ไม่เพียงพอหรอกเราก็ขาดทุนไปเรื่อยๆนึกออกไหม นะครับคราวนี้เวลาขาดทุนไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดข้อ2ข้อ2ก็คือขาดทุนจนกระทั่งไม่มีเงินเพียงพอชำระหนี้จากต่างประเทศคือเอาตรงๆเลยทุกประเทศเนี่ยแทบจะมีหนี้จากต่างประเทศหมดแหละ นึกออกไหมมันเป็นธรรมชาติอ่ะ มันมีหนี้แต่หนี้มากหนี้น้อยแล้วแต่วินัยทางการเงินของแต่ละประเทศนะ แล้วก็แล้วแต่ความมั่งคั่งของเอกชนภายในประเทศเพราะว่าถ้าเอกชนภายในประเทศเข้มแข็งก็จะเอาเงินกู้ เราก็เรียกว่าจะกู้เอกชนภายในประเทศแทนอ่ะอย่างเช่นเหมือนประเทศไทยเองก็เหมือนกันนะหรือประเทศจีนก็เหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็จะกู้ เอกชนในประเทศค่อนข้างเยอะหน่อย นะครับ พอขาดทุนจนกระทั่งไม่มีเงินไปชำระหนี้ต่างประเทศจนต้องนำเงินสำรองมาใช้ คือทุกประเทศเนี่ยเขาจะมีเงินสำรอง นึกออกไหม สำรองเอาไว้พวกชำระนี่แหละกรณีที่ หนี้ต่างประเทศมีปัญหานี่แหละนะครับ และ3ก็คือประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีหนี้ต่างประเทศมากกว่าเงินสำรองเป็นจำนวนมากคราวนี้เราให้ดูอย่างถ้าเป็นตุรกีเนี่ยให้ดูนะ ตุรกีเนี่ยเขามีเนี่ย external debt เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ 420,000เห็นไหม เนี่ยนะครับ6หลักนะ420,000นะครับหนี้นอกมาดูเงินสำรอง foreign exchange reserve นะครับ เงินสำรองเนี่ยมี 41,000 เห็นไหม มี5หลัก เห็นไหมต่างกันประมาณ10เท่า เงินสำรองเนี่ยมีแค่1ใน10โดยประมาณนะ1ใน10ของหนี้ เห็นไหมให้ดูก่อน คราวนี้เวลาเรามีหนี้ต่างประเทศมากกว่าเงินสำรองเป็นจำนวนมาก แล้ววิกฤตเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมาเกิดข้อ4นะที่ทำไฮไลท์ไว้เนี่ย คือหลายประเทศเนี่ยเกิด1เกิด2เกิด3แต่ยังไม่เกิดข้อ4เนี่ยวิกฤตยังไม่เกิดนะก็คือข้อที่4ก็คือเสียความน่าเชื่อถือจนทำให้เจ้าหนี้ต่างประเทศต้องการขอเงินต้นคืน พอเกิดปัญหาข้อ4เสร็จปั๊บเจ้าหนี้ทำไงครับเฮ้ยไม่ไหวเลยเว้ยประเทศนี้แม่งสงสัยจะไม่รอดไว้ปล่อยเงินกู้ไป สงสัยจะไม่ได้คืน ก็เลยรีบถอนเงินคืนคราวนี้พอเขาถอนเงินคืนเนี่ยโอ้โหหนักเลยประเทศเขาไม่มีเงินสำรองด้วยก็ใช่ไหมแล้วตลาดตราสารหนี้บางครั้งนะประเทศที่เป็นตลาดทุนนิยมเนี่ยก็จะมีตลาดตราสารหนี้ซึ่งมันก็สามารถ ขายได้ในตราสารหนี้เอางั้นดีกว่า มันก็จะเกิดผลกระทบ ลุกลามต่อไปนะครับ ทำส่งผลให้เนี่ยเด็กเกิด3อย่างเลยเงินเฟ้อสูง แล้วทำไมต้องดอกเบี้ยสูงด้วยเราสังเกตเอาง่ายๆ เราจะล้างเจ้าหนี้ยังไงในเมื่อเจ้าหนี้อยากได้เงินคืน เราก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเสียเครดิตความน่าเชื่อถือหนึ่งเลยนะค่าเงินมันก็ต้องด้อยค่าถูกไหมเพราะมันเสียเครดิตแล้วอ่ะโอ้โหเงินสกุลนี้มันน่ากลัวเอาไปใช้จ่ายไม่ได้เพราะงั้นมันก็ด้อยค่าพอด้อยค่าให้ทำยังไงไม่ให้เจ้าหนี้ถอนตัวและไม่ให้คนกังวลว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งถอนเงินออกจากสกุลฉันเลยอย่าเพิ่งขายเงินสกุลฉันเลย concept มันเหมือนกับธนาคารเอาตรงๆนะ ธนาคารเนี่ยถ้าทุกคนพร้อมใจกันถอนเงินทุกธนาคารเจ๊งหมดอ่ะเพราะว่าเงินมันเอาไปปล่อยกู้อยู่ เพราะงั้นเครดิตของธนาคารเนี่ยสำคัญมากเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะไม่แห่มาถอนเงินพร้อมกันหมด เหมือนกันเราก็ไม่อยากให้ทุกคนมาทวงเงินเราคืนอ่ะเราประเทศก็ไม่ได้มีเงินไปจ่ายหรอกนึกออกปะ คราวนี้พอเงินสำรองเขาน้อยเนี่ยมันเดือดร้อนไงนึกออกไหมความน่าเชื่อถือมันก็ drop คราวนี้พอขอเงินคืนเสร็จปุ๊บเราก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยและอันนี้แหละเป็นเหตุที่เราเห็นว่าเอ้ยทำไมประเทศพวกนี้ดอกเบี้ยมันสูงขนาดนี้ เอาคุณแม่แล้วทำไมไออิหร่านเนี่ยดอกเบี้ยมัน 18% ทำไมมันไม่ขึ้นไป30กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้สำคัญด้วย คือบางครั้งใจเขาอยากจะขึ้นดอกเบี้ยไหวแต่จริงๆแล้วมี มีความสามารถในการจ่ายหนี้ไหม <laughs> ก็คืออย่างเวเนเนี่ยเห็นไหม 2,000 กว่าให้ดอกเบี้ยได้38มันไม่รอดอยู่แล้วมันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว อย่างอิหร่านอย่างเงี้ย คือขึ้นไม่ไหวอ่ะ นะมันจะไปขึ้น30กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้รัฐบาลไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายอ่ะสมมุติว่า เดี๋ยวก็เป็นหนี้อีกหนี้ทับถมอีกจ่ายไม่ไหวอีกอยู่ดีอ่ะนึกออกไหมมันก็เลยแบบ เป็นเรื่องแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้ดอกเบี้ยสูง เห็นไหมงั้นเงินด้อยค่าเนี่ยมันก็มาพร้อมกันเลยครับ3ตัวเงินเฟ้อดอกเบี้ยสูงเงินด้อยค่าเอาละ เรารู้สาเหตุแล้วนะที่ไปที่มานะ แล้วคนในประเทศเหล่านั้นเอาตัวรอดเบื้องต้นอย่างไร อ่ะข้อ1เลยนะสำคัญงดบริโภคสินค้านำเข้าจากต่างประเทศให้มากที่สุดเพราะของจะแพงขึ้นจาก ค่าเงินตนเองด้อยค่าเรื่อยๆอย่างเมื่อกี้อย่างบอกไปแล้วคือประเทศเหล่านั้นถ้าเกิดว่า ปัจจัยพื้นฐานเขาต้องใช้เงินซื้อเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศนี่เดือดร้อนหมดเลย ถ้าเราผมยกตัวอย่างก็คือทำไมประเทศไทยถึงใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะเราเข้าใจก่อนนะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย คือพยายามดำเนินชีวิตขั้นพื้นฐานให้ได้โดยใช้เงินน้อยที่สุด ถ้าเป็นประเทศไทยใครที่ใช้เงินน้อยอ่ะ นะหรือยกตัวอย่างอย่างเศรษฐกิจพอเพียงถ้าเป็นสายเกษตรเนี่ยจริงๆพอเพียงมันพอเพียงได้ทุกๆสายนะแต่สายเกษตรก็มีข้อดีก็คือว่า เขากินอยู่อาศัยแล้วสมมติว่าเขาไม่มีหนี้แล้วกินอยู่อาศัยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินน่ะ นึกออกปะอย่างสมมติใครเรียนมีโอกาสเรียนนะอย่างผมก็ไปเรียนมาก็จะเข้าใจอ๋อ ก็คือเราปลูกทุกอย่างที่กินหรือนู่นนี่นั่นเสร็จก็คือเรียกง่ายว่าเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องใช้เงินน่ะนะ เหมือนบางคนฟังอาจารย์โจรจันไดอะไรเงี้ยนะครับหรืออาจารย์ยักษ์อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละ ใช้เงินน้อยเอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับก็จะรอดหน่อย นะครับเพราะงั้นเราเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันก็เอาไว้ save ตรงนี้แหละนะป้องกันตรงนี้แหละนะครับอันที่2ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้สกุลเงินประเทศตนเอง อันนี้ก็คือต้องยอมรับจริงๆเพราะว่าประเทศตัวเองมันหนักไงอย่างถ้าใครไปเวเนซุเอลาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ใช้อย่างอื่นนะโดยเปลี่ยนเป็นสกุลกลางสกุลเงินกลางแทนเช่นดอลลาร์ยูโรทองคำ แต่ที่ว้าวเลยของเวเนซุเอลาเนี่ยในขณะเดียวกันประเทศที่เกิดวิกฤตแล้วบางประเทศนะบางคนในประเทศก็สนใจสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ อย่างเวเนซุเอลาเนี่ยยอมรับว่าใช้บิตคอยน์ นะครับและพยายามจะสร้างสกุลเงินดิจิทัลของประเทศตัวเองด้วย <laughs> แต่เนี่ยไม่รอดหรอกเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ที่ว่าประเทศคือเงินดิจิตอลหรือไม่ใช่เงินดิจิตอลนะประเด็นมันอยู่ที่ว่าความน่าเชื่อถือของประเทศตัวเองไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เวเนซุเอลาทำสกุลเงินของตัวเองก็ไม่รอดอยู่ดีนะให้เราเข้าใจตามนี้ก่อนอ่ะ คราวนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาต ไปที่ชีตถัดไปคราวนี้เรามาเรียนรู้เฮ้ยพอเราพูดถึงสกุลเงินเห็นไหมมันก็เกิดการเคลื่อนย้ายและอย่างที่บอกเฮ้ยมันกระทบ fund flow โลกอย่างไรแล้วมันมีผู้ท้าชิงแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นชีตเก่าแต่มาแปลงนิดหน่อยนะก็คือเราให้ดูก่อนสกุลกลางของโลกสกุลเงินกลางของโลกเนี่ยสามสกุลหลักๆปัจจุบันนะคือดอลลาร์ยูโรแล้วก็เยนเนี่ย สามสกุลก็ เป็นตัวแทน3ภูมิภาคเลยดีกว่า นึกออกไหม ซึ่งยิ่งใหญ่มาในอดีต <laughs> ย้ำยิ่งใหญ่มาในอดีตแต่บังเอิญเลยว่าไอ้3สกุลเนี่ยมันดันปัจจุบันเนี่ยมันมีหนี้มากกว่า GDP คือ 3 ประเทศนี้ทำ QE แบบ unlimit เรียกง่ายพิมพ์เงินแบบ unlimit อ่ะเพื่อจะฟื้นเศรษฐกิจตัวเองให้ได้ ความเสี่ยงก็คือว่าเขาจะชนะก่อนหรือเขาจะเสียเครดิตเงินกู้ก่อนอะไรเรียกง่ายว่าตอนเนี้ย3ประเทศนี้นะก็คือกู้เงินสุดฤทธิ์อ่ะ แต่มีผู้ท้าชิงอยู่ 3 อย่าง เรียกว่าผู้ท้าชิง อันแรกจะเรียกว่าผู้ท้าชิงก็ไม่ถูก ทองคำ ซึ่งทองคำเนี่ยเป็น ยังไงดีเอ่ย ทองคำอย่าเรียกว่าผู้ท้าชิง ทองคำเป็นตัวป้องกันความเสี่ยง เพราะเขากลัวว่าไอ้ถ้า3อย่างเนี้ย เกิดมีอันใดอันหนึ่งไปก่อนเนี่ยเงินอีกส่วนหนึ่งมันก็ต้องไปไหลไม่ไหลเข้าอันที่รอดก็จะไหลเข้าทองคำอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้3อันนี้มันไม่รอดหมดมันก็ไหลเข้าทองคำหมดอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือผู้ท้าชิงก็คือจีน หยวนดิจิตอล DCEP เห็นไหม digital currency นะ ในรูปแบบเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ เนี่ยแหละซึ่งเขาใช้ภายในประเทศแล้ว เดี๋ยวก็เนี่ยปีหน้าคิดว่าน่าจะเริ่มปล่อยออกจากต่างประเทศละ ใครที่รับนักท่องเที่ยวจีนอย่างประเทศไทยเนี่ยก็คงจะได้รับอิทธิพลจะมีโอกาสได้ใช้ หยวนดิจิตอลไปด้วย DCEP เนาะเทคโนโลยีบล็อกเชนเลยทีเดียวทันสมัยนะ อีกอันนึงเลยผู้ท้าชิงอีกอันนึงเลยสินทรัพย์ดิจิตอลที่แบบดังอ่ะ ผิดนะครับ บิตคอย บิตคอย นะ เพราะงั้นเนี่ยจะมีสีแดงเนี่ย3อันเนี่ยแหละซึ่งเป็นผู้ท้าชิงเพราะงั้นเราจะเห็นเลยว่าทำไมราคาทองคำถึงขึ้น นะครับแต่หยวนตอนนี้ยังถูก control หน่อยเพราะว่าหยวนเนี่ยไม่อยากให้สกุลเงินตัวเองแข็ง เพราะงั้นมันจะมีความพิเศษนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหยวนเนี่ยตั้งใจ จะแย่งส่วนแบ่งการค้าโลก GDP เนี่ยกับสหรัฐเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมเขาจะเอาหยวนเนี่ยเทียบกับ US ดอลลาร์ไว้และไม่ยอมให้หยวนเนี่ยอ่อนให้แข็งค่ากว่า US ดอลลาร์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนเนี่ยไปซื้อสินค้าดอลลาร์แทนไม่ซื้อสินค้าจีนมันเหมือนกับหยวนขายถูกกว่าดอลลาร์ตลอดเวลามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของประเทศจีนเขานะ แล้วก็ทำว่าทำไมบิตคอยน์มันถึงไม่ลงนะมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันก็ขึ้นเพราะว่าเนี่ยโลกมันเป็นอย่างเงี้ยนะแต่ผู้ท้าชิงเนี่ยนะ และขออนุญาตมาถึงช็อตนี้ขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ และอันนี้เป็นเหตุแหละว่าทำไม นะครับ ทางบริษัทเรา efin เนี่ยเราถึงได้ทำตัว efin Go นะครับแล้วก็ทำเป็นทองคำในรูปแบบดิจิตอลนะครับและทำไมเราถึงทองคำเราเนี่ยทำไมถึงต้องไป แลกหรือว่าซื้อขายด้วย crypto commerce ด้วย USDT หรือสกุลเงินดิจิตอลได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเองก็เป็นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ด้านการลงทุนมา19ปีถูกไหม เราเองก็อยู่ในเทรนด์โลกการลงทุนแหละเราก็รู้แหละว่าโลกมันพยายามจะ movement ปรับเปลี่ยนไปตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็จำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบ ดิจิตอลอ่ะผมว่า ใครที่สนใจลงทุนทองคำเป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยง นะครับแล้วก็เชื่อมกับสินทรัพย์ที่เป็น เนี่ยแหละ สกุลเงินดิจิตอลด้วยนะจริงๆรอนะบอกเลยถ้าเกิดว่าหยวนดิจิตอลออกเนี่ยยังไง eFinGo เราเนี่ยจะซื้อขายด้วยหยวนดิจิตอลได้แน่นอนนะเพราะว่าวัตถุประสงค์ของเราจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเราไม่ได้ค้าขายทองคำเราไม่ใช่ร้านทองคำใช่ไหมเพราะเราเป็นทองคำดิจิตอลออนไลน์ จริงๆเราเป็นสินทรัพย์ประเภทนั่นแหละนะครับจริงๆทาง eFinGo เราตั้งใจให้มันเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ คือเทรนยุคใหม่มันเป็นดิจิตอลอ่ะแล้วก็มีการ movement เคลื่อนย้ายในรูปแบบดิจิตอลนะครับ อ่ะเป็นแหล่งป้องกันความเสี่ยงแล้วกันนะเอางี้ดีกว่าใครที่สนใจป้องกันความเสี่ยงด้วยสินทรัพย์ ต่างๆว่าจะเป็นทองคำแล้วครับหรือว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนที่มีสินทรัพย์ backup อย่างหยวนดิจิตอล USDT นะครับที่มีสินทรัพย์ backup แล้วนะครับอ่ะก็ติดตามสนใจก็ efingo แล้วกันนะครับโดยที่ ขออนุญาตขายของเลยตรงนี้ขออนุญาต ก็คือคลิกลิงก์ด้านล่างตรงนี้สนใจลงทุนทองคำออนไลน์ efingo เนี่ยคลิกลิงก์ตรงนี้มาเลยนะครับก็เชื่อมมานะครับอ่ะ ก็จบไปสำหรับ part แรกนะให้เราเข้าใจนะซึ่งเดี๋ยวเราต้องติดตามว่า ถ้าเกิดว่าประเทศพวกนี้มันลุกลามต่อไปแล้วเนี่ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวพุธหน้าคือพูดไว้เลยว่าพุธเนี่ยเราพูดถึง5ประเทศที่ เงินเฟ้อสูงใช่ป่ะดอกเบี้ยสูงใช่ป่ะเงินด้อยค่าเดี๋ยวเราพูด5ประเทศที่ทิศทางเงินมันตรงกันข้ามกันในพุธหน้าบ้างนะ <laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะว่าเดี๋ยวพุธหน้านะถ้าไม่ลืมนะ ตะไว้นะอ่ะคราวนี้ต่อมานะหัวข้อนี้เราก็ไปอัปเดตเซตกันหน่อยดีกว่านะเราพูดถึง ตลาดหุ้นไทยสักนิดนึง เข้ามาเข้าช่วงสำคัญละตลาดหุ้นไทยนะครับก็ ให้ดูอย่างนี้เลย วันพุธเนี่ยในกราฟวีก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไปดูกราฟ รายวันก่อนเลยรายวันก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ break downtrend line แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงย่อนะครับถ้าเกิดว่า เอาให้ดูทบทวนสำหรับใครที่ฟังวันศุกร์ก็เรียกง่ายเนี่ยเราก็รอกราฟทรงนี้อยู่ ถ้าเกิดทรงนี้กราฟเทคนิคจะยืนยันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่ายังไม่มา นะเรารอแล้วก็ยังรอต่อไปสำหรับในกราฟ60นาทีต้องบอกอย่างนี้ครับก็คือมีการหลุดแนวโน้ม หลุดแนวโน้ม ขาขึ้นแล้วนะครับแสดงว่าเป็นชะลอตัวแสดงว่าการขึ้นรอบถัดไปเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นเกินไฮเดิมเนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้นะแต่มีโอกาสน้อยหน่อยนะครับเพราะงั้นก็ลุ้นดูแล้วกันนะสำหรับเซ็ต50นะครับ ต่อมาครับแต่ว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเซ็ต50เนี่ยนะด้วยทฤษฎีดาวนะครับ ต่ำกว่าตัวนี้เมื่อไหร่ ต่ำกว่าเนี่ย782นะในเซ็ต50นะครับก็คือจะกลายเป็นแนวโน้มขาลงนะครับก็จะเสียโมเมนตัมขาขึ้นไปแล้วล่ะในกราฟ160นาทีนะครับอ่ะก็รอติดตามแล้วก็อัปเดตราคาทองคำสักนิดหนึ่งนะ ก็ราคาทองคำนะจริงๆอย่างที่บอกกราฟ week เนี่ยอยู่ในช่วงพักฐานนะครับแต่ก็พักฐานแบบไม่เอาตรงๆเลยคือพักฐานไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เพราะราคาปรับตัวลดลงน้อยถ้าสังเกตว่ากราฟเนี่ยแท่งแดงที่เกิดขึ้นในช่วง4สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแท่งแดงที่อยู่ใน กรอบราคาเดิมๆเลยอะเรียกง่ายๆว่า เป็นการพักฐานที่แบบกึ่ง sideway คือยังไม่ได้ไปไหนไกล แล้วกราฟราย วันด้วยทฤษฎีดาวนะก็กลับมาอยู่ใน pattern sideway นะครับด้วยทฤษฎีดาวนะ สำหรับราคาทองคำนะเนี่ยเห็นไหม ก็เนี่ย V ยกตัวอีกแล้วแต่ High เนี่ยก็ เนี่ยบีบอีกแล้ว เป็น sideway อีกแล้ว ตอนแรก sideway รอบแรก sideway ตรงนี้มาทีหนึ่ง แล้วก็เบรกลงนิดหนึ่งแล้วก็ มา sideway อีกรอบหนึ่งตรงนี้ เรียกง่ายๆว่าไม่ค่อยลงเท่าไหร่เลยนะก็อย่างที่บอกนะแต่ไม่ใช่หมายความว่าดอลลาร์จะอ่อนค่านะดอลลาร์เนี่ยก็ไม่ใช่อ่อนค่าเพราะอะไร กลับมาดูที่เข้าใจ concept นี้ก่อน คือจริงๆอ่ะคนมันก็ไม่ได้เชื่อว่ายกคืองี้ จริงๆแล้วสกุลเงินเหล่านี้ที่เป็นดั้งเดิมเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ด้อยค่าและที่สำคัญคือต้องบอกตรงๆว่าเขายังไม่ได้เสียความน่าเชื่อถือ คือประเทศหลายประเทศเนี่ยที่เกิดปัญหาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นดอลลาร์ที่แข็งค่าในช่วงที่ผ่านมาควบคู่กับทองคำที่ถูกซื้อไปด้วยเพราะอะไรครับเพราะมันจะมีประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วไปไม่รอดซึ่งประเทศเหล่านั้นนะเขายังไม่ได้คิดถึงทองคำนะเพราะว่าทองคำเอาจริงๆนะมันก็ยังไม่ได้ถูกซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้คล่องตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันเลย move เข้าดอลลาร์อยู่ดีเพราะดอลลาร์มันรู้สึกว่าซื้อขายได้คล่องตัวกว่าเพราะงั้นยังไงเงินก็ยังไหลเข้าดอลลาร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับว่า ทองคำอ่ะมันก็เป็นสินค้าที่ป้องกันความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันทั้งดอลลาร์ทั้งทองคำมันก็เลยขึ้นทั้งคู่นะเอาตรงๆเลยแข็งค่าขึ้นทั้งคู่นะครับเพราะเงินมันกระจายกันเข้าไงนาทีเนี้ย นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับเรารู้แล้วราคาทองคำ sideway นะครับต่อมาเราก็มาดูสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า เรามาดู Gold Flow ก็คือเรามาดูพฤติกรรมการซื้อขายใน Gold Future บ้านเราแหละนะครับซึ่งมีรายใหญ่2รายก็คือต่างชาติกับสถาบันภายในประเทศซึ่งอย่างนี้ก่อนสถาบันภายในประเทศเนี่ยสะสมทองคำเนี่ย เพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นนะถ้านับตั้งแต่กลางสิงหาเนี่ยสะสม new high เลย นะก็คือเขาสะสมเพิ่มขึ้นอ่ะถ้าเอากันยาสิงหาเนี่ยเขาสะสมเพิ่มขึ้น new high แต่ต่างชาติเนี่ยนะครับก็สะสมเพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้สะสมเยอะเท่ากับสถาบันภายในประเทศนะเรียกง่ายว่าแต่ตอนนี้รายใหญ่2รายนะครับก็ยังมองว่าจริงๆราคาทองคำเนี่ยยังอนาคตยังน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่า2รายใหญ่เนี่ยยังมองว่าทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ยังทายขาขึ้นอยู่พร้อมกับแต่ว่ากราฟทองคำเป็น sideway นะต้องบอกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูทิศทางค่าเงินซะหน่อยนึง สำหรับทิศทางค่าเงินนะต้องบอกว่าเงินบาทไทยนั้นอ่อนค่านะครับเทียบกับ US ดอลลาร์อย่างที่บอกตอนนี้ US ดอลลาร์นะครับ เริ่มกลับมาแข็งค่านะ แล้วก็พยายามจะกีดกันทางการค้าด้วยนะโจมตีจีนนะดู นะ ก็นี่เลยนะครับสังเกตนะเป็นแท่งเขียวนะอ่อนคือใช้เงินบาทมากขึ้นในการแลก1 US นะครับ แล้วก็เงินเยนก็แข็งค่าด้วยนะใช้เงินบาทมากขึ้นแลกเงินเยนด้วย เอาตัวทีครับเงินบาทอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์เงินบาทอ่อนค่าเทียบกับเยนครับ แต่ว่าเงินบาทนั้นนะครับ นะ ใช้เงินบาทน้อยลง ในการแลก1ยูโร ยูโร ก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับส่วนทองคำก็เนี่ย sideway อยู่แล้วก็ให้ดูสกุลกลางคราวนี้ใครที่ฟังตอนต้นมาก็จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องอัปเดตค่าเงินก็เพราะเหตุนี้แหละเพราะว่า เราค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญว่าเฮ้ยเงินเนี่ยมันค่าเงินประเทศไทยเป็นยังไงบ้างเราเสียเครดิตหรือยังแล้วเงินมัน move ไปยังไงนะครับและลืมไปเลยลืมตอบคำถามที่สำคัญอีกอันหนึ่งเฮ้ยแล้วประเทศไทยล่ะ จะเกิดปัญหาเหมือนประเทศเหล่านั้นไหมช่วงท้ายเกือบลืมแล้วทีเดียวนะครับมาดูดีกว่าประเทศไทยนะต้องบอกก่อนจริงๆแล้วประเทศไทยเอาแรกก่อนประเทศไทยเนี่ย ยังไม่เกิดข้อแรก กลับมาที่ชีตก่อนประเทศไทยเนี่ยยังไม่เกิดข้อแรกก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยค้าขายเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่ แม้ถึงจะอาจจะมีลุ่มๆดอนๆไปช่วงเดือน ไปเดือนเดียวเองเดือนมิถุนาที่ขาดทุนคือตอนแรกเราก็กังวลว่ารายได้จากการ ท่องเที่ยวมันหายไปแล้วเราจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่ไหมโอ้โหแต่ประเทศไทยเก่งนะ ไม่ใช่แค่เกินดุลการค้าอย่างเดียวแม้ถึงว่าเศรษฐกิจเราดาวรายได้เราตกลง แต่เรายังค้าขายเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลการค้าด้วยเกินดุลบัญชีเดินสะพัดด้วยนะครับ สบายใจก็คือค้าขายมีกำไรแหละนะถ้าจะพูดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อแรกอ่ะปลอดภัยแล้วข้อ2ก็ปลอดภัยแล้วอ่ะคราวนี้มาดูประเทศข้อที่3นะครับ ข้อที่3ประเทศไทยเนี่ยมีหนี้ต่างประเทศนะครับอยู่ประมาณนี้เห็นไหม172เห็นไหม170,000นะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีเงินสำรองเนี่ยอยู่250,000โอเคไหมสบายใจไหมมีเงินสำรองมากกว่างั้นเอาตรงๆเลย ถ้าผมบอกก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าเอาตรงเนี้ยยังไม่คือไงยังไกลความเสี่ยงเอางี้ดีกว่าประเทศไทยยังค่อนข้างไกลความเสี่ยงที่จะเป็นประเทศที่เงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูงเงินด้อยค่าผมถึงบอกว่า ใครที่ตามทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์เนี่ยจะเข้าใจว่าผมถึงบอกประเทศไทยเนี่ยจะค่อนไปทางประเทศที่ติดกับดักสภาพคล่องก็คือเงินเฟ้อต่ำดอกเบี้ยต่ำเงินแข็งค่าซะมากกว่า จะตรงกันข้ามเลยอะนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไอ้เนื้อหาพวกนี้ก็เอาไว้พูดกัน พุธหน้านะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคำคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วสำหรับใครที่มีคำถามนะสามารถถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็คำถามไหนที่ผมตอบได้ผมก็ตอบนะครับแต่ถ้าคำถามไหนผมตอบไม่ได้ผมขออภัยด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ